พี่น้องสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ไอ้ เดี๋ยวข้าวเด้อวางวางวางกระทะชามสักก่อน
อืม พี่น้องอืมอย่าไปสนใจถอกกับเจซีน่ะ โอ้งามเนาะ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านนาหนองผือพี่น้อง มาโมบุญแล้วก็ โมบุญอยู่วัดแล้วก็ขึ้นมากินข้าวอยู่เรือนเนาะแต่ยังบ่ทันได้กินดอกข้าว บ่เรือนนั่นเรือนเจมูนน่ะบ่นี่นะ เออนี่ก็แม่นนี่ก็แม่น อ๋อ เรือนเจมูนพี่น้อง
เอา
พบพ้อกับเจซี
ถือมาบอก ปึ๊บ นี่ก็กำลังตากต้มอยู่ค่ะพี่น้อง อันเซิร์นกินข้าวน้ำกันสักก่อนนะคะ มาเมื่อยๆ
บ่ได้กินข้าวเช้า แบบ
ก็กินข้าวเที่ยงแล้วกันซื้อว่าแล้วข้าวเช้าเลยพร้อมๆกัน
ฮะ อืมห่างห่างท้องมากินงานนี้โดยเฉพาะ
แม่นจะบอก
กำเอากำเอา
อายุน่าอยากหลายโพดเดี๋ยวเดี๋ยวใส่กลม
ตามเจซีไป
อายุเจียมลาบ่ไหว
สบายดี
สบายดี
เมาแล้ว
ยังแล้ว
<laughs>
ยังได้เฮ้ยยังบ่ทันเมา
แม่นติ
แม่น มาพญาบ้านย่างเข้ามาใกล้ๆ
เอามามา
เอามาใกล้ๆงามๆได้กล้องบ่คันคันบ่งามน่ะเป็นน้ำกล้องพญาบ้าน นี่บ่เฮ้ย
หืม
คันบ่งามเป็นน้ำกล้องได้
งามงามงามเนาะ
งามได้ โอ้ย
บ่แม่น อิหยังบาดนี้ อ๋อ เออเห็นผู้ชายได้อันนั้นน่ะ
อ๋อการแสดง
เออ เห็นผู้ชายหลุด
ข้าวไก่บอกว่ามาการแสดงของเจสีก็แสดงนิดหน่อยก็ไม่ได้แสดงหลาย
อืม
โอ้ยร่วมด้วยช่วยกันหน่อยดิ
เออ
มีส่วนร่วมในที่เจ้า
อ๋อจ๊ะ
มีอารมณ์ร่วมในที่
<laughs>
คนคนผู้นี้พาผู้ใดมากะเซ็ตให้อะไร
เอ้ยเมาเลยได้
แต่ละคนน่ะ
ลูกสาวนี่ ต้องเกรงใจบอกว่าต้องเกรงใจ
อืม
กูกูกูสิใส่น้ำแข็งให้กูจะเอา
แซ่บโพดโพบ่เจ้ นี่น้ำแข็งก็ใส่หม้อนะจ้ะ
บ่มันเบิดหรือบ่นะ
บ่อใส่หม้อแล้วเฮ้ยมันจะคุ้มโดน
แล้วมาใส่หัวใส่มวย
ไปเบิ่งอาหารเราอยู่บนโต๊ะก่อน
ไม่ไปหาเดี๋ยวเล่นเขาที่นี่ เล่นเขาล้อมรถใหญ่เนี่ย จอดทางแดดเลยบ่นี่
ต้ม ต้มงัวพี่น้องเอ้ย หลานชาย
สบายดีจะเกลือแล้วเนาะกล่องตัวนี้เนาะ
ยัง
โอ้สบายตอนนี้สบายดีพี่น้องครับ
ตอนใดมึงยัง กล่องกูยังไม่ได้โยนหาหนามึงเลย
เจ้าผักบ่
บ้านได้เกาะ บ้านได้นางทางหลัง
เขาหูเจ้า
เออ
เออ สามป่า
โอ้ยมืดมืดมืด
ก็นั่งหิวเลย
พี่น้อง พี่น้องจำได้บ่ว่าผู้ใดเป็นอันเป็นผู้ไปแผ่บุญหาเฮาหั่นน่ะ อืม เจ้อำมาลาพี่น้องเอ้ย
อุ๊ยลืมเย็นเบียร์
เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง
โอ
อืม
ลืมเอาจอ้นี้
ยเป็นเนี่ยเป็ดเต็มคอกเต็มหยังบัดเป็ดเขาเจ้ายางแบบเบิ้งมาเห็นตีนเก็ดปีกเป็ดเป็นไง
พอละเอา โอ๊ยโทษ เอากับข้าวเหลือไปให้นางซ้ำนี่
เป็ดเจ้าของเลยเหลือไว้ปะซัน
เอา กับข้าวเหลือให้นางซ้ำนี่
บัดหมู่ไปหาเพิ่นว่าเป็ดบ่กินเป็ด
อันผู้ไปอัน ผู้ไปแผ่บุญน่ะพี่น้องเอ้ย
บ่กินดอกบ่เคยอยากกินเป็ดว่าซั่นพี่น้องบ่น่ะ
รู้สึกว่าสิหิวกว่ากว่าแขก <laughs>
มันหนังแห่นเป็ด
หิวก็แขกนะคะ
อืมอลิอันลอ
ปนะหาหาเข่าหาน้ำสู้แขกกิน
เอ้า
น้ำกล่องเขายังไปซื้ออยู่คือแบบ
เฮ้ยมีคนไปแล้ว
เอ่อ
อันนี้
เออน้อง
ใครก็
จะเผานะ
แม่นเจ้าภาพน้องน้องเคยเจพันล่า
ใครที่ไปนะที่เห็น
ใส่ดำ
เอาลิติ
เอาลูกหลานนั่น
แม่นเจพันล่า
เข้าไปแล้วได้
นี่แหละน้องเคย
น้องเคยเรา
เข้าไปแล้ว
หาเด้อป้าเจ้า จัดการเด้อ
เฮ็ดอะไรเฮ็ดเฮ็ดเลือดแปลงบ่
น้องเคยแนวใดเกาะ
เออผัวน้องสาวเรา
โอเค เฮ็ดเลือดแปลงบ่
เจ็ดยังเลือดแปลง
เอาแซ่บแท้เอา
ซกเล็ก
<laughs>
ต่อไป ก็จะได้กินเป็นซกเล็กเป็ดนะคะเคยกินปะคะ
มันจะเป็นเลือดแปลงมันจะเป็นร้อยเลือดวะ เคยกินจะเกลือให้สุก
ก่อนก็กล้ากิน
อืม สนิทกับบักไก่
แล้วอยู่ตลอด
เคยเฮ็ดแหละเฮ็ดอะไรเป็ดเบิดคอก็บ่เป็นบางเที่ยก็กล้ามค่าถ้วยบ่ทันได้เทซ้ำ
อาจารย์
เจซี
จ้ะ
ในระหว่างที่เจกากีกำลังขมักขมุ่นกินอยู่ ให้เจซีขึ้นเวทีก่อนผัวนางเอยก่อนนะ
อุ้ยขาน้อย
อืม
สิบ่ผิดลิขสิทธิ์นางบ่
อ้าวนางแจ็คจดลิขสิทธิ์ไปอยู่ในผัวนางเอ้ย
กำลังเรื่องอื่นคุณรู้นางอ้วกก่อน
<laughs>
อันนี้แหละพ่อแม่เอ๋ย
พ่อแม่เสียใจหมดเลย
อ่า
บอยจักหน่อยอยู่เพิ่น
คันสิห้องหาผัวนางเอ้ยกับของนางสิว่าได้ไดจ้ะ
เพิ่นสิไปเอาตู้คาราโอเกะมาให้ลอง
อันนี้ผัวเจมูน
ดูน้ำกัดก่อนเพิ่นว่าไปเอาตู้คาราโอเกะมาให้ลอง
เออ
ห้องบ่ได้ได้ผัวนางเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนางให้
จักหน่อยสิไปเอาตู้มาให้นี่ไปเอาตู้มาให้มันว่าสิลองซำใดเออ
ว่าไปเอามาเลยได้สิลอก
นางห้ามนางแบบอันนั้น
เดี๋ยวสิไปเอามาให้
อืม
ของโต
อยู่มันว่ายกยอดโซฟาแล้วก่อน
อืม
ของของฝรั่งได้อีหยังล่ะ
เจนอำมาลานะเจ้าภาพนะ
ฉันบอกคอยไม่ลิขสิทธิ์ดอกฉันนะ
กินบ่สนยังเลยไปแผ่เฮานะ
อืม
คนสาธารณะ
อืม ตอนไปแผ่นะ
ต้องได้
ฉันมีผัว
ไหวเอาไหว
แผ่
ก็มีผัวสาธารณะ
เอาทั้งนกทั้งหวาย
บริหูซึกเนี่ย
อืม
เขากัน
มาหลุดบ่ได้สนใจเลยบ่ได้สนใจกับแขก
เออ
ก็เลยว่าอืม ตอนที่นางไปแผ่นะว่าได้กันนะนางสิเป็นคนอ่ารับแขก
รับแขก
อืม
ไปค่ะกินรับแขกค่ะ
บัดมาเด้แขก
อันนี้แหละคือวิธีรับแขกของนางจริงๆ
เออ โอ้
จะกินให้อิ่มคนอื่นไม่ได้กินแล้วแต่
มา มาหรือให้แขกนั่งเบิ่ง
มาอะไรก็กินให้แขกเบิ้ง
เออนั่งหับแล้วอยู่วัดเด้
อืมโห อืมอืม อืม
เจ๊มา
คุณเศร้าคุณไพ่ไม่ได้กินข้าว
อืมข้าวหมกข้าวใจ
ถ่ายสองนาที
กระดอกกาเดียพี่น้อง
เสียมือยุบว่า พี่น้องเบิ่งในขวด
น้อง บ่มีเน้นตีน ขอบคุณพี่น้องของหมักบ่มีของโปรดบ่มีพี่น้องมาเริ่มมากินน้ำกันแซ่บ
ตอนแรกเพิ่นบอกว่าให้เอาไอ้คัตตาไอ้กะละมังใส่พักมาให้
ไม่ใช่ละ อ่ะยกยกยกโต๊ะนะนะบลูทูธบลูทูธ
นี่ก็ได้ถ้วยกลางไก่ถ้วยใหญ่
<laughs>
ยอม
อำลาบ่ยกบ่ได้อำลาตอนนี้
พี่น้องเป็นตาแซ่บแท้
แห่งโดดอยู่
แซ่บบ่
น้ำยาใกล้ครับ
แซ่บนะเด็ดแซ่บนะตีนกันใหญ่
นี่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 
ๆบอกว่าสับเครื่องสับ
เหยียบ
คนละแนว
สันบอใหญ่ๆเป็นตาแซ่บเขาว่า
เห็นว่าน้ำคุณแซ่บเลยว่าสั่งกับถ้วยใหญ่มาโลด
มัน
เจอมาลาน่ะไม่ได้สนใจแขกพี่น้องเอ้ย
ความใหญ่ของถ้วยพี่น้อง
ข่าวมาลุบๆอืม
ส่วนแขกหลายหลายเด้อ เป็ดมันปักลายโตเบิร์ดนี่เลือดกระดูก
สนใจ
แล้วก็สร้างดอก
เน้น
เพราะเหลือแต่ตีนมันนะ
ว่าคนขาเป็ดขาตีค่ะ
แม่มันเลือดจะปีก
มามาเศร้า
อีดาบ้าบอกว่าไหวให้เด้อ
เอาผมมาก็อยากกินกันเล็ดเบิร์ด
เจ้าก็ไปขั้นกินโลกมันยังมีอยู่
จะระหว่างน้ำแข็งมันแก้คัดหา อาเบิ่งเทวัดเดี๋ยวก็สิมี
ซื้อใส่ซื้อมาไม่ได้ลาย
เอามาสู่มัน
เราจะกินเบิร์ดขึ้น
สีเดเมื่ออะไรพี่น้องเอ้ยอ้าตัวหนาดำคำเขียด ขนาดนั่งอยู่ในห้องแอร์ได้หนิวะ
เออ สวัสดีพี่น้อง
สีเดเมื่อแล้ว โอ้ยกระดอกกระเดียดตอนนี้เขา
อ้าวน้อยบานหน้ามาสิอยู่หมวดไปหน่อย
นางว่าสิโยมวน แต่
มันลบออกไปทางเก่าได้ปะวะ
ได้ไอ้ข้าไปโค้งนี่
หึ
โค้งแถวนี้ก็ได้
บอลีติ
อืม
ประมาณจะเจออีกคู่นะมันเชิมดังนะฮะ
คูณ
อีกคู่ลูกมันเป็นตะข่ายนะ
อ้าว
เออเดี๋ยวนะมันตะข่ายนะ น้องน้องผัวน้อง
กายแป๊บนี้ได้บ่แม่นติ
จังเลยเฮาบ่เคยมาเนี่ย มานั่งคือ
เด้เจ้าเท้าเจ้า
เออนี่ดีนี่ไง ทางนี้ได้
ไม่คนเลย เดินทาง
เหมือนกันสามคนพี่น้องไอ้เฮา
พอกลำหมดพี่น้องเอ้ยกินไปกินเบียร์บัตตอนสิเมื่อวะ ทำบ้านบ่ต้องเป็นห่วงบ้านทำมันเป็นตู้เปิดนะครับ
โอ้บ่วิดได้นี่บ่พ้นบ่พ้น
ปีดนั่น
พอพ้นนะ
แล้ว
ถอยเอาลองเอา
แค่ว่า บอดทางล่างกว้างปวดนะ ทอนหนึ่งทอนหนึ่ง
อ่ะปิดปิดคลิปก่อนดู
ยังพี่หัดสลัม
โอ้ยพี่น้องเอ้ย หนทางกับแค่ แค่ อืม
บ้านใหญ่บ้านใหญ่ของทางแคบหน่อย
อืม
ว่าคุณหล่อแล้ว
คือว่าวหล่อใช่ไหม
เอออันเจ้คุณตีนั่นนะ
จ้า
เอาผัวใส่หึ
อัมบานนะขยอครับมาเดียวกัน น้องอาชันค่าน้องอีพอ พ่อเสือลายนะ
นี่นี่ก็ไปทางนี้
แรงน้ำเนื้อหมดแรง
มันหมดติดโหลดอีกได้
มาค่ะ
สู้เอ้ย ยังได้ปานิเซอร์ อ่า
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 โอ้ยขอขึ้นไหม มาหามาหา